ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะครับได้เชิญสิ่งของดำรงชีวิตเบื้องต้นนะครับของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับมอบให้กับราษฎรที่ประสบอัคคีภัยในพื้นที่อำเภอขามสแกแสงและอำเภอพิมายครับ ก็ในเรื่องของตัวการเชิญสิ่งของพระราชทานนะครับที่บ้านเลขที่ ห้าสิบแปด หมู่ ห้า บ้านนามาบนะครับตำบลขามสแกแสงอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมานายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้นของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับนายชิดพงษ์ด้วงสงอายุ เจ็ดสิบ ปีและครอบครัวราษฎรบ้านนามาบตำบลขามสแกแสงอำเภอขามสแกแสง ที่ประสบอัคคีภัยนะครับทำให้ที่อยู่อาศัยทรัพย์สินและก็ของมีค่าได้รับความเสียหายรวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาทครับ
จากนั้นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้เดินทางไปที่บ้านสำริดหมู่หนึ่งตำบลสำริดอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาเพื่อนำสิ่งของดำรงชีพเบื้องต้นจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ไปมอบให้ความช่วยเหลือแก่นางทองอยู่ลิยี่เกนะคะอายุ เก้าสิบสี่ ปีและครอบครัวค่ะที่ประสบอัคคีภัยเพลิงไหม้บ้านพักที่อยู่อาศัยได้รับความเสียหายทั้งหลัง ซึ่งขณะเกิดเหตุค่ะมีผู้อาศัยอยู่ในบ้าน ห้า ราย แต่ว่าสามารถช่วยเหลือออกมาได้ทั้งหมดนะคะไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตโดยเหตุการณ์เพลิงไหม้บ้านเรือนราษฎรในครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นเมื่อวันที่
ครับ
ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมาทางจังหวัดนครราชสีมาค่ะก็ได้ให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผู้ประสบภัยได้มีชีวิตมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็งสามารถดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขต่อไปค่ะ
ครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทางผู้ที่ประสบภัยด้วยนะครับ